สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม กับการวิเคราะห์เนาะเรามาต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับ ผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อวานก็โดนลากลงกันยาวๆเนาะทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดเนาะสำหรับทองคำ ลากลงยาวจนถึงในช่วง ช่วงอ่าช่วงเย็นนะครับอ่าช่วงเย็นของเมื่อวานก็ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเลยกว่าทองคำจะดีดขึ้นให้ สักแท่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ ในกลุ่มที่ผมดูแลอยู่ก็ได้กันไปอยู่นะครับ จังหวะ buy เนาะอ่าแต่ว่าในคลิปวิเคราะห์ก็บอกไว้อยู่นะว่า ใน time frame เราต้องดูก่อนว่ามันสามารถเบรกได้ไหม ถ้าเบรกได้ไปต่อนะครับ แต่สุดท้ายมันไม่พ้นแนวแนวรับตรงนี้เนาะก็คือผ่านแนวรับแรกได้แล้ว แต่แนวรับสองไม่ผ่านนะครับ แนวรับสองไม่ผ่าน ซึ่งเรามองยังไงต่อนะครับ เรามองยังไงต่อ ตอนนี้ผมขออะไร ขอให้ดูใน time frame day มีอะไรที่เป็น action เพิ่มเติมไหม ซึ่งผมเห็นนะ ใน time frame day ผมเห็น ขออนุญาตปิด เส้น trend line ไปก่อนแล้วกัน จะได้เห็นชัดชัดเจน แล้วก็ขอลบ โซนเก่าออกไปนะครับ รวมถึงนี้ด้วยนะครับกลายเป็นว่า เราเห็น action เก่าใช่ไหมที่ผมมองไว้ในโซนนี้แอบอย่างแรกเลย action เก่าที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วคือขึ้นมา test โซน supply ที่ผมให้ไว้ แล้วปิดด้วยการทิ้งไส้นะครับ ปิดแดงและทิ้งไส้ down ด้วยนะครับ แต่ action นี้กลับกลายว่า มันคือการอะไร การ rebound กลับเล็กๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ย่อกลับขึ้นมา แต่เห็น action อีก action หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือเมื่อวาน กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ย ถูกเทลงมา เกือบจะเต็มแท่งเลย แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานิดเดียวทิ้งไส้นิดเดียว กลายว่าสามารถกินกินแท่งนี้ได้ เห็นจุด เห็นจุดอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ กลายว่า สิ่งที่ผมจะมองและ follow ก็คือถ้าไม่ไกลถ้ามันจะลงต่อ มันควรจะย่อมา retest แค่เต็มที่คือในโซนที่ผมวงไว้นะครับ ตีให้ไว้ โซนนี้เลยนะครับ เอาเป็นสีอะไรดี สีส้มแล้วกัน เปลี่ยนบ้าง สีเหลืองเยอะแล้ว สีส้มเลยแล้วกันนะครับ สีส้มดู ไม่ขัดเท่าไหร่ เอาเป็นสีอะไร สีเขียว โอ้ สีเขียวกลืนแท่ง สีอะไรดี สีชมพู โอเค สีชมพูนะครับ กลายว่าในโซนนี้เป็นยังไง สีชมพูก็ดูกลืนกับสีแดงอีก อ่ะ สีน้ำเงินนะครับ โอเค สีน้ำเงิน เนาะ กลายว่า มันเป็นยังไง ถ้าจะเป็น pattern ของ downtrend ได้จริงๆ เดี๋ยวเรารอ follow ข้างบนนะครับ แล้วก็แล้วก็ sell ลงมา ถ้าไปตามนี้ได้นะครับ โอเค จะเป็นจุดที่เราเข้าออเดอร์ได้ดีเลยนะครับ stop loss ข้างบนนะครับ ก็คือเราจะยอมถ้ามันทำ high ใหม่ได้ เดี๋ยวเราจะยอมเนาะ เราจะยอมเลยนะครับ การว่ามันจะไม่ใช่เทรนแล้ว ถ้ามันขึ้นมาถึง high ได้ถูกไหม มันจะไม่ใช่downtrend แล้วที่มันจะทำใน time frame ที่ต่ำลงก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับนะก็คือต่ำกว่า day เนาะ เมื่อกี้เราดู day นะครับ เราดู day การว่ามันพยายามแหละ พยายามที่จะลงขึ้นมา retest retest แนวรับเก่าที่มันเพิ่งเบรกไปเมื่อวานนะครับ ก็คือแนวรับแรกที่ผมตีไว้เนาะ ตรงเส้นม่วง อ่า ถ้าท่านผู้ชมจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมเพิ่งลบไปนะครับ อ่า แล้วมันก็ไม่ผ่าน แล้วพยายามที่จะลงต่อ คราวนี้เรามาลุ้นกันว่ามันจะลงเลยหรือว่า หรือว่ามันจะขึ้นมาเข้าโซนให้เราก่อนแล้วค่อยลงนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นโครงสร้างราคาที่มันต้องทำต่อไป ซึ่งเราไม่อะไร ไม่ confirm นะครับว่ามันจะไปในแบบไหนนะครับ ซึ่งเราทำได้แค่วางแผนและคาดเดาไว้เนาะ ตรงนี้เรามาดูกันต่อ ซึ่งตอนนี้มันก็ค่อยๆลงแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ด่วนสรุปว่ามันลงเลยนะครับ อ่า เราจะไม่ด่วนสรุปนะครับ ดังนั้นมันก็มีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวใน time frame day ผมก็ยังมองอย่างนี้เหมือนเดิมนะ ก็คือโซนเข้า เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้นะครับ อ่า ถ้ามันไปต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะลงมาให้เราได้กำไรนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดแรกนะที่เราโฟกัสนะครับผม อ่า แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถลงต่อได้ล่ะ มันจะขึ้นมา แล้วเราจะรอโซนไหนอีกนะครับ เราจะรอโซนไหนอีก อืม ซึ่งเอาจริงก็หนักอยู่นะครับ เพราะว่าโซนนี้ที่เราได้เข้าเนี่ย มัน มันเป็น action action จากอะไร จากการ retest ในแนวรับเก่าของ time frame week ถูกไหม แสดงว่าถ้ามันเลยตรงนี้ได้ เราต้องไปรออะไรข้างบน ข้างบนก็คือแนวต้านเก่าที่มันเคยสร้างขึ้นมา สร้าง high ขึ้นมาเองนั่นเองเนาะ ซึ่งก็คือแถวแถวโซนนี้นั่นเองนะครับ แถวแถวโซนนี้ ก็คือแถวหัวเก่ามันเนาะ ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้ อันนี้คือ time frame week นะ แต่ผมมองว่าโซนอาจจะใหญ่ ใหญ่ไหม เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ใหญ่ประมาณ สองพัน จุดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอตีไว้ก่อนละกัน ว่าถ้ามันผิดแผนหนึ่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาแจงดูอีกทีว่าเราจะ เราจะตัดโซนให้มันเล็กลงกว่านี้ได้ไหม แต่เท่าที่ผมดูคร่าวๆใน time frame day ตรงนี้ มันค่อนข้างเป็น base ที่กระจุกหน่อยหนึ่ง ดังนั้นอาจจะอาจจะเป็นโซนใหญ่นะ ถ้าหาโซนเล็กไม่เจออาจจะต้องรวมเป็นโซนใหญ่เลยนะครับอ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ในแผนวันนี้ก็คงเปลี่ยนและมีไว้เท่านี้ละกันเนาะ ก็รู้ดูว่า ทองคำจะขึ้นมาให้เราได้เข้าไหมนะครับ ทองคำจะขึ้นมาให้เราได้เข้าไหม ถ้าได้เข้าก็โอเค ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอะไร เราจะรอกัน นะครับ ลุ้นก่อนว่ามันจะขึ้นให้เราได้เก็บเนาะ ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ สำหรับทองคำเนาะ โอเค ไปกันต่อที่ คู่เงินกันบ้าง คู่เงินอย่างที่ผมบอกเนาะ ว่าอะไร อี ยู เนี่ย มีแนวโน้มที่จะลงต่อได้สูงเลยนะครับอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไร เป็นการ retest เหมือนเดิมเลยนะครับ retest แนวรับเก่าที่เป็นแนวต้าน ดังนั้นจุดเบรกตรงนี้เป็นจุดรอเข้าที่ดี ซึ่งเราก็ไง เราก็ได้เข้ากันแล้วนะครับ อ่าไม่รู้ว่ายังมีคนถืออยู่ตอนนี้ไหมนะครับ เพราะถ้าถืออยู่ก็คือกำไรยาวและมีสิทธิ์ที่จะอะไรกำไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้ามันลงมา ถ้ามันจะเป็น wave ต่อไปที่มันจะลงมา break low เดิมได้ก็จะกำไร ยาวๆเลยนะครับ ก็ จากจุดเข้า ลงมานี่ก็ สองพัน จุดแล้ว ถ้าเบรกได้ก็ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุดเลยนะครับ ที่จะได้กัน แต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่ามันจะลงแบบพรวดพรวดติดต่อกันหลายวันเลยไหม หรือมันจะแค่มา retest แนวรับแล้วขึ้นขึ้นลงลงต่อ อันนี้ก็ ต้องลุ้นนะครับ อย่างแรกมันอะไร อย่างที่ผมบอกเนาะ อย่างแรกถ้ามันจะลงต่อ มันต้องเบรกแนวรับตรงนี้ให้ได้ ซึ่งมันเคยอะไร มันเคยเอาอยู่ถึง กี่รอบเนี่ย ประมาณ สาม รอบด้วยซ้ำเลยนะครับ อ่า ซึ่งมันเคยมา test ถึง สาม รอบ แล้วนี่อาจจะเป็นรอบที่ สี่ นะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่อยู่แน่นอนไปยาวนะครับผม อ่า ก็ สรุปแล้วมันก็ไม่มีย่อให้ ให้เราได้เข้าเลยตรงนี้เนาะ ที่ผมบอกว่า เออ เราอาจจะ follow ได้ในจุดโซนตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อวานก็ลงยาวเลย ไม่ย่อให้เราได้ได้เข้าเลยนะครับ ดังนั้น อ่า ดังนั้นเราตั้งโซนตรงนี้ไว้นะ ถ้ามันเบรกได้ แล้วมันขึ้นมา retest เดี๋ยวเราจะ เข้าแถวๆโซนนี้นะครับ แถวๆโซนนี้ นะครับ อ่า เราจะเข้าแถวจุดเบรกนี้แหละ แต่ เราต้องรอดูนะว่า เบรกที่ดีนะครับ ควรเป็นเบรกแท่งยาวนะครับ อ่า เบรกแท่งยาวๆอย่างเงี้ย อ่า มีแท่งยาวอย่างนี้เสริม โอเค อย่างนี้จะดีนะครับ แล้วเราอะไร เราค่อยหา จุดเข้าตามจุดเบรกตรงนั้นแหละนะครับ ซึ่งเป็นโซน demand supply เดิมของมันนั่นเองนะครับสำหรับ อี ยู เนาะ แต่ลุ้นรอให้มันเบรกได้ชัวร์ก่อนนะ แล้วรอมันแหละ rebound ขึ้นมา retest แล้วเราค่อย sell กลับนะครับผม เนาะ สำหรับ จี ยู เป็นยังไง จี ยู ก็เช่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่า จี ยู ผมมองว่ามันยังอะไรวิ่ง sideway ได้นะครับ เพราะมันเลยเพิ่งจะเริ่มทำ ทำกรอบ sideway เอง ซึ่ง ถ้ามัน มันก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งเป็น sideway ต่อ อยู่นะครับอ่าถ้ามันจะพักตัวมันก็ยังมีโอกาสที่มันจะวิ่งเป็น sideway ต่ออยู่ นะครับ ดังนั้น เราเริ่มจะเห็นอะไร เราก็รอดูนะครับว่ามันจะมี action ให้เราได้เข้าไหมตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นปฏิเสธราคาขึ้นมาบ้างแล้ว แต่มัน ยังไม่จบแท่งไง เราก็ยังต้องรอก่อนนะครับ ยังต้องรอก่อนนะครับ จะให้ดีมันก็ควรมีอะไร มีแท่งยาวๆ มายืนกลืนกินแท่งก่อนหน้าได้นะครับ จะให้ดีมันควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ซึ่งบางทีแต่การที่ผมบอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็มันไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะ เปลี่ยนทิศทางเลย อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ มีแท่งเขียวกลืนยืนยันแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าจุดเบรกของมันมันก็มีแท่งแดงที่อะไร เป็นแท่งยาว เบรกมาอีกที ดังนั้นการที่มันกลืนขึ้นไปเนี่ย โอเค มันเป็นสัญญาณที่ดีที่ว่ามันกำลัง rebound ขึ้นอย่างรุนแรง แต่การ rebound ขึ้นอย่างรุนแรง มันต้องขึ้นกลับมาสู้อะไร มาสู้ มาสู้กับ volume ฝั่งตรงข้ามที่อะไร มันก็ทำมาลักษณะเช่นเดียวกันในตอนเบรกซึ่งตรงนี้ถ้ามันไม่ผ่านไง ยังไงเราก็ต้องยอมแพ้เพื่อจะหนีก่อนนะครับ อ่า อย่างน้อยเราเก็บได้กำไรแต่กำไรที่สั้นนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเรากำลังสวนเทรนอยู่นะครับ ซึ่งเทรนตอนนี้มันเป็นอะไร downtrend นั่นเองนะครับ เนาะ อ่า คราวนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ถ้า ถ้าจะให้ดีและเราจะเย็นพอนะครับ รอเกิดลักษณะอย่างนี้จะปลอดภัยกว่า เพราะอะไร เราเราเล่นตาม action ซึ่งพอมันมี action ที่รุนแรง เราก็ไปตาม action ที่รุนแรงนะครับ แต่มันจะไปถึงไหน นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรากำลังสวนเทรนซึ่งการสวนเทรนแน่นอนครับ มันไม่สวยหรูตลอดเวลาเนาะ มันคงไม่ไม่มีจังหวะอย่างนี้มาให้เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ อ่า ก็คือเบรกและเปลี่ยนเทรนได้เลย หรือเบรกรุนแรงแล้วเราได้กำไรหลายๆเลย คือการสวนเทรนเนี่ยต้อง ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าอ่า ถ้า ถ้าเราเข้าในจังหวะที่ ถ้าเราเข้าได้แต่มันไม่ใช่จังหวะที่เราต้องการ เราก็ต้องอะไร ยอมตัดกำไรออกก่อนนะครับ แล้วเราไปรอจังหวะใหม่นะครับ ซึ่งแสดงว่าเรารู้แล้วว่า เออ ถ้าเราจะ run trend จริงอ่ะ เราต้องเข้าในจังหวะที่มันเปลี่ยนเทรนแต่จังหวะที่เราเข้าตรงนั้นอ่ะ มันไม่สามารถเปลี่ยนเทรนได้ เราควรอะไร เราก็ควร ปล่อย แล้วไปรอจังหวะใหม่ ซึ่งมันสามารถอะไรเปลี่ยนเทรนได้ในตอนนั้นนะครับ ก็ ส่วนเทรนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็คือเก็บเป็นรอบจะดีกว่านะครับ จะดีกว่าเก็บเป็นรอบ แล้วเมื่อไหร่ที่ถ้าเราเห็นว่าโอ้เบรกโครงสร้างเทรนแล้วทำลายเทรนได้และมันก่อตัวเป็นเทรนได้โอเคลุ้นอย่างนี้ลุ้นถือต่อก็ถือต่อได้เลยนะครับ อ่ะ ยาวไปหน่อยนะครับ น้ำซะเยอะนะครับ ขออภัยสำหรับ จี ยู ยังเป็นแผนเดิมเนาะ เป็นในกรอบถ้า มันหลุดกรอบได้โอเค จะเหมือน อี ยู นะครับ จะลักษณะเหมือน อี ยู ก็คือโอเค อาจจะลงเจอกัน เจอกันป้ายหน้านะครับ เราก็รอ follow แถวโซนเดิมที่มันเบรกนี่แหละนะครับ ก็คือแนวรับแถวนี้นะครับ แถวนี้ เดี๋ยวเราก็รอมัน rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ sell follow trend ไปต่อนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไป ยู เอส ดี แคด ล่ะ ยู เอส ดี แคด โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วถึง ที พี หนึ่ง ให้ผมแล้วนะครับ ที พี หนึ่ง ที่ผมให้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะ อ่า ก็คือตามแนวต้านของมันนะครับ ตามแนวต้านของมันเลยนะครับ แล้วก็เป็นแนวต้านที่ อืม เหมือนจะยืนได้นะครับ แต่รอดูอีกทีนะครับ อ่า คือ ไม่รู้ว่ามัน จะจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าอะไร ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย เริ่มอะไร เริ่มจะชน over แล้วนะครับ อ่า ไอ้แท่งยาว สอง แท่งที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน มันชน over แล้ว แล้วมันอะไร เด้งกลับนะครับ แต่คราวเนี้ย ต้องรอดูว่ามันจะ rebound ลงมา retest ที่ ห้าสิบ ไหม อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ นะ หรือว่ามันจะอะไร มันจะขึ้นไปเลยเพื่ออะไรทำ divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็ลุ้นกันต่อก่อนนะกันนะ แล้วถามว่า ถ้ามันเบรกสีม่วงข้างบนได้เนี่ย ป้ายหน้าคือตรงไหนนะครับ ป้ายหน้าผมมองถึงนี่เลยนะครับ ถึง high เก่าเลยนะครับ ก็อีกประมาณ สองพัน จุดนะครับ เพราะถือว่าไกลนะ แต่ยังไงเราก็ยังไม่เห็นจุดที่ จะ follow ได้เลยนะครับ จะ follow ได้เลย นะ ซึ่ง อืม ก็คงต้องอะไร รอไปก่อนนะครับ ลักษณะที่ ขึ้นมารัวๆอย่างนี้ โดยที่ไม่ ไม่ทำ base ทำ ไม่ทำ base หรือผลักตัวเลยเนี่ย มันค่อนข้างจะอะไร ค่อนข้างจะ อืม ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะหาจุดยากระหว่างทางนะครับ ต้องพูดอย่างนี้เนาะ อ่า ซึ่งเราดูใน time frame ใหญ่เนี่ย แทบจะเขียวหมดเลย อันนี้ สิบห้า ทียังเขียวหมดเลยนะ อ่า แกมันมีอะไร มันมี base เดิมตรงนี้ที่อะไร ที่มันเคยสร้างไว้อยู่นะครับ แต่มันโดนทำลายแล้วเมื่อวาน โดนทำลายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ถามว่าถ้ามันย่ออ่ะ เป็นจุดนี้จะเป็นจุดที่ดีไหม อืม ผมมองว่าเป็นจุดที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่แต่เป็นจุดที่อะไร ที่เราจะ follow ได้เบาๆนะครับ แต่ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการอะไร เป็นการขึ้นที่รุนแรงดังนั้น ผมยังส่วนตัวนะ ผมยังผมยังรอรอมันอะไร รอมันสร้าง high อีกรอบก่อนนะครับ รอมันสร้าง high อีกรอบก่อนดีกว่า อ่า ซึ่งตอนนี้มันมันเป็นมันเป็น up trend เล็กๆแล้วแหละ แต่เป็น up trend ที่เล็กและมันอะไร และมันส่งพลังที่รุนแรงมาก บางทีมันอาจจะหมดแรงไวหน่อยนะครับ ยิ่งชันยิ่งหมดแรงไวนะ ในการวิ่งนะครับ ถ้าเป็นเทรนที่วิ่งเฉียงกว้างๆ อ่ะ อย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไปได้ช้าแต่ไปได้ไกล เพราะค่อยๆไป แต่เนี้ยเหมือนแบบว่าเร่ง speed รวดเดียวจบ อ่า ประมาณนี้ แบบยิ่งชันเนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่าเร่ง speed ปื๊ดจบนะครับ แต่จบนี่ไม่ได้หมายความว่ามันจบเทรนเลย แต่มันหมายความว่าการที่มันจะไปต่อ มันอาจต้องพักตัวก่อน หรือ rebound กลับก่อนนะครับ แล้วค่อยอะไร แล้วค่อยสร้างแรงขึ้นมาใหม่ อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะต้องระวังนะ อ่า ถามว่ามันมันจบเทรนได้เลยไหม มันก็จบได้นะ อ่า แต่ถ้ามันยังต้องต้องดูเงื่อนไขเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าบางอย่างที่ผมบอกนะว่าเทรนมันแหละมีการสร้าง high สร้าง low สร้าง high สร้าง low ใช่ไหม ดังนั้นการที่มันจะเปลี่ยนเทรนอย่างน้อยมันต้องอะไร มันต้อง break break โครงสร้างของเทรนที่เรารู้อยู่ว่าองค์ประกอบของเทรนมีไงบ้างเนาะ อ่า มีอะไร high low higher high เอ้ย higher low แล้วก็ higher high เนาะ แล้วก็ downtrend เป็นยังไง low high low lower high แล้วก็ lower low นะครับ ดังนั้นอย่างเรารู้เรารู้แล้วว่าโครงสร้างเทรนเป็นยังไง ดังนั้นการที่มันจะเบรกโครงสร้างเทรนมันต้องทำอะไร มันต้องอย่างน้อยมันต้อง break high กับ low เดิมได้ใช่ไหม หรือ lower high เดิมให้ได้นะครับ แล้วก็ทำ high ใหม่ได้ หรือทำ low ใหม่ได้ด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ เราก็ต้องอะไร ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับอ่าเนาะสำหรับ ยู เอส ดี แคด ก็คงจบตรงนี้แหละนะครับ จุด follow ที่หาได้อย่างแรกนะ ที่มันน่าจะย่อมาถึงก็น่าจะตรงนี้แหละ โซนสีน้ำเงินโซนแรกนะครับ แต่ถ้ามันลงมาถึงสีสีเหลืองเลยนะครับ ก็คือแทบจะกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนจะไม่ใช่เทรนของมันแล้วนะ แทบจะไม่ใช่แล้วนะครับ ต่อไป เอ็น แซด ดี แคด ล่ะ เอ็น แซด ดี แคด นะครับ สุดท้ายนะครับ ลงมานะครับ ลงมา ลงมาหาโซนที่ผมบอกได้นะ เราก็ลุ้นต่อนะครับ ลุ้นต่อเลยนะครับ ลุ้นต่อเลยว่ามันจะอะไร มันจะมาหา ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่มันจะมาหา มันจะเบรกนะครับผมขออภัย มันจะเบรกตรงนี้ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้ามันเบรกตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็อีกประมาณ เจ็ดร้อย จุด ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะครับ อ่า แนวต้านเก่าที่มันเพิ่งเบรกขึ้นมานั่นเองเนาะ ซึ่งโซนนี้ก็ ต้องรอดูว่าเอาอยู่ไหมนะครับผม ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ กลายเป็นว่าขาขึ้นรอบเล็กๆนี้ จะกลายเป็น downtrend ไปเลยนะครับ อ่า ขาขึ้นเล็กๆนี้นะ เล็กๆนี้จะเป็น downtrend ไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะกลายเป็น downtrend เล็กๆรอบใหม่นะครับ ซึ่งก็คือ wave ย่อของ time frame ใหญ่นั่นแหละนะ แต่ว่าเราดูก่อนว่าจะผ่านไหม ผ่านได้ก็สวยงามครับผม เพราะว่า คนที่เข้า คนที่ตามเราตั้งแต่วันศุกร์เนาะ น่าจะได้ออเดอร์กันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะกำไรประมาณ สี่ห้าร้อย จุดแล้วนะครับ ห้าร้อย จุดนะครับ เกือบหกร้อย เลยนะครับ ตอนนี้เนาะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคเลย สำหรับ เอส ดี แคท นะครับ ส่วนคน follow ก็ เมื่อวานไม่ชัวร์ว่าได้กันไหมนะครับ เพราะว่ามีให้เข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ก็ถ้า follow ได้ก็กำไรเหมือนกันนะครับ เพราะจุดใกล้เคียงกันเลยเนาะ โอเคนะครับสำหรับ เอ็น แซด ดี แคท ลุ้นกันต่อว่าจะเบรกได้ไหมนะครับ ยู เจ เป็นยังไงกันบ้าง โอเค ยู เจ มีใครทันไหมเอ่ยนะครับ มัน มันไม่ถึงโซนที่ผมตีไว้เนาะ ก็คือโซนที่ผมตีไว้ มันไม่ถึงแต่มันอะไร มันเกือบแล้ว อีกประมาณ สี่สิบ จุดเอง นะครับ ประมาณ สี่สิบ จุดเอง นะครับ ซึ่งก็ ก็เข้าได้นั่นแหละนะครับ เพราะมันอะไรใกล้แล้วนะครับ ซึ่งทางจริงคือเราเข้าก่อนนิดหนึ่งได้นะ เนี่ย ถ้าจะเห็น เห็นจังหวะเนี่ย อย่างเงี้ย ขึ้นมาลง แล้วเราเห็นอะไร อ่า อ้าว ไปไหนละ สิบห้าที นะครับ เราจะเห็น action นะครับ action ตรงนี้ ซึ่งอะไร เป็นการขึ้น ใน time frame สิบห้าทีนะ สองแท่งติดนะครับ แท่งแรกมีลักษณะที่ ปิดเนื้อเทียนสูงกว่าได้นะครับ แต่ มันไม่ได้ทำ high สูงกว่า ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่ง อ่า ที่บ่งบอกเลยว่า โอเค เริ่มมีการ rebound ขึ้นมาแล้ว แต่ไม่ได้รุนแรงนะครับ แต่แท่งสองเนี่ย ปิดเขียวแท่งสองติดอย่างเงี้ย และทำ high สูงกว่าได้ แต่ว่าปิดตรงเนี้ย เริ่มเห็น action แล้วว่า เอ้ย ขึ้นได้นะ แล้วแท่งสามมันทำได้ ถ้าอย่างเงี้ยคือสัญญาณดีสวยงามนะครับ สัญญาณดีสวยงาม แล้วก็ลุ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็ไปต่อได้จริงๆ สุดท้ายแล้วจุดเบรกตรงนี้นะครับ จุดเบรกตรงนี้ จะเป็นอะไร จุดที่ เรารอ นะครับ เรารอ เรารอช้อนนั่นเองนะครับ เรารอช้อนนั่นเองเนาะ อ่า โอเคนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครได้เข้านะครับ ก็ต้องบอกว่า สำหรับ ยู เจ เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งพัน จุดนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับคู่เงินน่าจะมีประมาณนี้อยู่นะครับผม เป้าต่อไปนะครับ break high นี้ได้เราเจอเส้นม่วงนะครับสำหรับ ยู เจ เนาะ และ Bitcoin ล่ะเป็นไง Bitcoin อ่า อืม Bitcoin ก็ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงยังไง ผมคิดว่ามันย่อขึ้นมาใกล้ถึงจุดเข้าเรา ไม่รู้ว่ามีใครได้เข้าก่อนไหม เพราะว่าห่างเพียงแค่ หกสิบ จุดนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันก็ยังไปไหนไม่ไกลด้วยนะครับ ไปไหนไม่ไกลด้วยนะครับ ก็คงต้องอะไร รอดูไปก่อนนะครับว่ามันจะวิ่งเป็นกรอบหรือว่ามันจะ break break อ่า demand เดิมได้นะครับ เบรกแนวรับเดิมได้ และลงไปหาแนวรับที่สองต่อนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินก็คือโซนที่ผมบอกว่าเป็นจุดที่เรา follow ได้นะ แต่ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะอะไร เพราะมันก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อได้เหมือนกัน เพราะนี่มันคือ low ล่าสุดที่มันอะไร สร้างไว้ ดังนั้นมันยังอยู่ใน uptrend อยู่นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแรง action ที่รุนแรงลงมา ตรงนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ แต่มันก็ยังไม่หลุดในกรอบของ uptrend อยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันว่าราคาจะยืนได้ในแนวรับนี้แล้วขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะสำหรับสาย sell นะครับผม อ่า ซึ่งเรายังไม่ได้ confirm ว่าสุดท้ายมันจะเบรกได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอกราฟมันเฉลยมาอีกทีละกันนะครับ ดังนั้นถามว่าสาย buy buy ตรงนี้ได้ไหมครับ อ่า ก็ต้องผมมองว่าโอเคก็เล่นได้สองฝั่งแหละ เพราะว่ามันก็ยังอยู่ในทั้งกรอบของ uptrend นะครับผม ดังนั้นสาย sell ผมมองว่ายังเสียเปรียบอยู่นะในตอนนี้นะครับ ยังเสียเปรียบอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ลงมาหลังจากที่มันเนี่ยลงมารุนแรง มันก็ลงมา test ตรงนี้อยู่หลายรอบนะ เนี่ยประมาณ สาม หรือ สี่ รอบได้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าดูจากไส้ของมันนะครับ ไส้แท่งเทียนเนี่ย สี่รอบเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันลงมา test หลายครั้งแล้ว และมันพยายามที่จะลงอยู่นะครับ แต่ แต่อย่างนี้ ถ้า ถ้าการเป็นกรอบที่เป็นกรอบที่อะไร ผมมองอย่างนี้นะ ถ้าเป็นกรอบที่กรอบที่พยายามที่มันจะอะไร พยายามที่จะทำ high ที่ต่ำลงเงี้ย อ่า ผมมองว่ามีโอกาสนะที่ราคาจะเริ่มเบรกได้นะ มันจะค่อยลงแล้วค่อยกดลงแล้วเบรก อย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับ มีโอกาสเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่ถ้ามันไม่ใช่เงื่อนไขอย่างนี้ ผมผมเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยนะ เมียวเราจะรอ action พอถ้ามันมี action ตรงในโซนนี้เมื่อไหร่ สำหรับสาย buy โอเคเราช้อนได้เลยนะครับสำหรับ บิตคอย เนาะก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผม อ่าซึ่งก็วันนี้ก็คงจบวิเคราะห์ ไว้เพียงเท่านี้ละกันอาจจะน้ำเยอะหน่อยในคลิปนี้และในวันนี้ด้วยก็ขออภัยนะครับผมคู่น้อยแต่ดันยาวเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอเคงั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมเลยนะครับที่ฟังจนจบเนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่อัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ ว่าจะมีไงกันบ้างต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ